อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีวิธีรวย เอารวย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  เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้นะฮะมีเรื่องราวดีๆ มาบอกกล่าวกันนะครับแหมวันนี้แขกรับเชิญของเรานะครับเป็นแขกรับเชิญด้วยนะฮะเป็น
ค่ะ ค่ะ
ผู้ประกอบการเองด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นครูสอนการแสดงด้วยนะคะแม่วันนี้
เป็นคนใช้เองด้วย มาสวัสดีครับครู
สวัสดี
สวัสดีค่
ง้อครับสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แหม นึกว่าจะให้มาเทรนเนอร์พี่กัมพูหน่อยนะคะ
แต่หุ่นดีมากนะ
โอ้กราบขอบพระคุณค่ะ
ผิวสวยด้วย
หุ่นดี
โอ้
ค่ะ
มาก
ตายกราบขอบพระคุณค่ะ
นี่ไม่เป็นดาราได้เลยนะคะไม่ต้อง
ครับ
พร้อมเสมอค่ะ
เป็นครู
ใครติดต่อได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะเพราะว่าพร้อมจากอะไรคะ
<laughs> เออ
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าครูเป็นคนทำงานเยอะมากขออนุญาตเรียกว่าครูว่าติดปากนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
คือง้อเป็นคนทำงานเยอะมากนอนตี
อืม
3เกือบทุกวัน
อุ้ย
โอ้โหนอนดึกมาก
สมัยตอนถ่ายพี่มากอะค่ะ
ดึกนะ
ตอนไปเป็น acting coach ให้พี่มากค่ะต้องนอน6
อืม ครับ
โมงเช้าค่ะ เพราะเราจะถ่ายกลาง
เพราะว่าเขาถ่ายกลาง
อืม
คืน
คืน
อื
เรียกว่าผิวพังเลยค่ะ
ม
รูขุมขนขยายนะคะ
อื ม
เออ
ร่องต่างๆ เกิดขึ้นหน้าเปลี่ยนจากคนหน้าแห้งเป็นคนหน้ามันเลย
ต้องอยู่กับกองตลอดเลยเหรอ
ครับ
ถูกต้องค่ะต้องอยู่
เขาเรียกอะไรแต่ acting coach
acting coach ค่ะ
อ
ค่ะ ก็คือคอยโค้ชนักแสดงทีเนี้ยค่ะ
ืม
ครูง้อก็แบบไปซื้อพวกสารไอ้พวกอาหารเสริมมากินใช่ไหมคะ
ค่ะ
กินแล้วมันไม่หาย บ้านเนี่ยเป็นเหมือนแบบสุสานอาหารเสริมอะค่ะ
อืม
อะไรว่าดี
กองอยู่ตรงนั้นแล้วก็เลิก้กินในที่สุด
โอ
เพราะว่ามันไม่ work ค่ะ
อืม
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 จนกระทั่งไปรู้จักเพื่อนเพื่อนเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน anti aging อยู่ที่เป็นด็อกเตอร์อยู่ที่อเมริกาค่ะ
ครับ
อ่า
เพื่อนบอกว่าเงาะของมันไม่ใช่ของไม่ดี
ครับ
ร่างกายเธอไม่ดี
อื
อ้าว
ร่างกายเธอเต็มไปด้วยไอสารอนุมูลอิสระที่มันหลั่งออกมาแล้วทำให้เราแก่
ม อืม อ
โอื
ม
้
ซึ่งเขาก็เลยบอกว่าเธอถ้าเธอจะกินของที่ดี เธอต้องรวมสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด
อืมอืม
เอามารวมกันไว้
อื
อืม
แล้วเขาก็เลยแนะนำ4ตัวคือจริงๆเนี่ยในอินน่าที่คุณหมอทานเองเนี่ยนะคะ
ม ค่ะ
มันมี 16 ตัว
อืม
ที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดี
อืม
แต่ตัวที่เป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ย4ตัวที่ไม่เคย
อืม
มีอะไร
มีที่ไหนเอามารวมเลย
อยากรู้มากเลยนะ
ตัวแรกค่ะคือ SOD
อื
SOD เนี่ยคนส่วนใหญ่ไม่เคยได้ยิน
ม
ไม่เคยอะค่ะ
ครับ
แต่มีในตัวเราทุกคนนะคะ แ
อื
เหรอ
ต่พออายุ 25 เราจะค่อยๆหายไป
ม
อ๋อ
สาร SOD ถ้าสมมุติเอาคนวัยเดียวกันเนี่ยมาตรวจเลือดนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คนไหนที่ผิวดีกว่าเพื่อน
อ่ะ
ในรุ่นเดียวกันอ่ะคนนั้น SOD เยอะกว่าคนอื่น
อ
อ๋อื
ม
แล้วตัวนี้มันสกัดมาจากเมลอนจากฝรั่งเศสเป็นตัวพรีเมียมเลย
ครับ
อืม
นะคะแล้วตัวนี้พอเราทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะไปต่อสู้กับไอ้การเรานอนดึก ใช้ชีวิตปาร์ตี้ตึงๆเจอแดดหรืออะไรพวกนี้ค่ะ
อืมอืม อืม
และนอกจากนี้นะคะก็ยังมี acerola cherry นะคะว่าด้วยเรื่องของวิตามินซีที่เข้มข้นมากๆ ดูแลเรื่องผิวโดยตรงนะคะ แล้วก็ยังมีไลโคปีนนะคะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศทำให้ผิวอมชมพูนะคะ และอีกตัวหนึ่งฟูคอยแดนนะคะชื่อไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมคะ
อืม
เออ
<chuckles>
สาหร่ายสีน้ำตาล
อ๋อ
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวที่ครูง้อถ้าโดยส่วนตัวจะปลื้มเขามาก เพราะเขาจะเป็นตัวชี้เป้า
ค่ะ
ครับ
หน้าที่ของเขาเนี่ยนะคะคือจะเป็นคนแบบคอยบอกว่าตรงนี้อักเสบใช่ไหม
อืม
ให้ชี้ให้ร่างกายซ่อมตรงนี้ก่อน และอีก
ค่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งก็คือเปลือกสนนะคะจากฝรั่งเศสช่วยเรื่องของริ้วรอย
อืม ค่ะ
การความอักเสบทั้งหมดของร่างกายง้อก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าความอักเสบอ่ะ เป็นต้นตอของความแก่ เพราะเมื่อไหร่ที่ร่างกายเราอักเสบมันมีการซ่อม
อืม
เมื่อซ่อมปุ๊บมีกากของเสียสร้างเป็นความแก่ทันที
อ๋อ ครับ
คือตอนนั้นนะคะคุณง้อจะมีแผลเป็นอยู่ตรงนี้ที่เป็นสีดำค่ะ
อืม อืม
แล้วเราตั้งแต่ทานอันนี้ไปอยู่ดีๆ มันก็จางลง อย่างเห็น
เออ
อืม
ได้ชัด นี่ถ้าเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวดูตอนนี้
ตรงนี้ค่ะตรงนี้ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วนะ อ๋อ
อืม
ถ้าใครสังเกตตรงนี้เงาะเหมือนจะมีสิวกำลังขึ้น
มีสิวมีสิวอืมอืม
สิวกำลังจะขึ้น ก่อนหน้านี้คือเงาะนอนตี 3 7 วันต่อเนื่องเพราะทำงานหนักมาก
ค่ะ ค่ะ
พอนอนตี 3ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นช่วงก่อนที่จะมี period ใช่ไหมคะ
อืม
ไอ้สิวอักเสบมันจะขึ้น เราก็กินอัดเข้าไป มันยุบลงไปเลยค่ะ คือมัน
เออ
อืม
ควรที่จะขึ้นออกมาเป็นหัวหนอง
มันก็จะปูดอ่ะเออ
แต่มันยุบแล้วค่ะ
อืม
แล้วมันมีรุ่นน้องที่เป็นครูที่โรงเรียนครูเงาะค่ะ ก็ลองทานไปผู้ชายนะคะ
ค่ะ
หลุมสิวก็จะดูตื้นขึ้น
ตื้นอืม
อืม
ใต้ตาค่ะ ที่มีน้องคนหนึ่งเป็นภูมิแพ้ ไปหา counter brand ทั้งหลายบอกขอยารักษาใต้ตาคล้ำเนี่ยนะคะ
เออเออ
เขาบอกว่าทำใจเถอะถ้าเป็นภูมิแพ้
อืม
คือตัวนี้มันจะมีสารที่ช่วยบำรุงในเรื่องของหลอดเลือด
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
กลายเป็นว่าเขาใช้ไปเนี่ยแล้วเขาบอกว่าพี่เงาะหนูถ่ายรูปออกมาแล้วเนี่ย ใต้ตาหนูดูจางลง
อ
อืม
แล้วเขาก็แบบตื่นเต้นมากเราไปให้แฟนเขาใช้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ืม ค่ะ
ครูเงาะตอนนั้นน่ะทดลองอยู่2ตัว ตัวหนึ่งสั่งมาจากสิงคโปร์
อืม
ก็ส่งให้เด็กนักเรียนทาน พวกนักแสดงที่เราสอนเนี่ยค่ะ
อืมซึ่งต้องใช้หน้าตาอยู่แล้ว
ใช่เขาก็ feedback กลับมาว่าตัวแรกอะไม่ work ครูเฉยๆ แต่ตัวนี้ส่งให้ทุกคนทุกคนตอบรับมาดีมาก
อืม
อืม
ล่าสุดน้องเต๋อยังไลน์มาสั่งเลยบอก พี่ง้อของผมหมดแล้วสั่งหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อค่ะ
อืม
เนี่ยก็น่าสนใจนะคะ
ค่ะ
ครับ
ราคาเป็นยังไงบ้างคะ
ราคาปกติเนี่ยกล่องหนึ่งนะคะ ทานได้ 10 วันจะอยู่ที่
อืม
1,850 เนื่องจากที่เราเอาสารที่ดีที่สุดมารวมกัน
ค่ะ
แต่วันนี้ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับรายการคัมภีร์วิถีรวยเลยนะคะ
ค่ะ
1 กล่องเพียง 1,390 นะคะ
ครับ
อืม
แต่มีโปรโมชั่นมากกว่านั้นก็คือเร็วๆนี้ค่ะครูง้อกำลังจะทำสัมมนาว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาบุคลิก
ค่ะ
พัฒนาความคิดแล้วก็ทั้งภายในสู่ภายนอก
ค่ะ
ซึ่งจริงๆ คอร์สนี้มันจะอยู่ที่ 15,000นะคะ
อืม
15,000 บาท แต่ถ้าเกิดใครสั่งอิน่า3กล่องเท่านั้นนะคะ ซึ่งสั่ง 3 กล่องจะเหลือเพียงกล่องละ 1,350
อืม
อืม
สั่ง 3 กล่องนะคะ ก็จะได้ 1 ที่นั่งฟรีเลย
อ
โอ
ไปืร่วม
้
ม
สัมมนานี้ได้เลยนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ล่ะครับ
เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0990492651 นะคะ หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ Line @innarthailand นะคะ INNARTHAILAND
ครับ
อืม
นะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็เปิดรับตัวแทนด้วยนะคะ
อ๋อค่ะ
อืม
ตัวแทนไม่ว่าจะเป็นตัวแทนระดับจังหวัดระดับภาคตอนนี้นะคะ
อืม
ที่ต่างประเทศก็มีแล้วไปอยู่ที่เวียดนามก็มีลาวก็มีแล้วก็ที่สหรัฐอเมริกาค่ะที่นิวยอร์ก
ครับ
อืมแ
ครับ
ค่ะก็
ต่นี่ผลิตในประเทศเราเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ใช่ผลิตในประเทศของ
อืม
ใช้ยังไงครับ
เราโดย เวลาทานก็ง่ายมากค่ะ เพราะเงาะเป็นคนที่ขี้เกียจนะคะ โดยธรรมชาติส่วนตัวแล้ว ถ้าจะมานั่งหาน้ำกินต้องมากินอย่างนู้นอย่างนี้ ตัวนี้ค่ะ
อืม
เทใต้ลิ้นได้เลย
อืม
ที่ไหนก็ได้เป็นผงใช่ค่ะ
เป็นผงเหรอฮะ อ๋อไม่ต้องชงน้ำไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่ต้องชงน้ำเลยค่ะ
อะไร
รสชาติมันจะเป็นยังไง
อ๋อ
อร่อยมากค่ะอยากให้คุณรัชนีได้ลองทานค่ะ
อ๋อมันไม่กินยากใช่ไหม มัน
มันหวานแล้วก็ออกเปรี้ยว
อ
อ๋อเหมือนเราทาน
ค่ะ ใช่
ืม
ขนมอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนทานขนมเลยค่ะ แล้วก็แบบคือทุกคนชอบรสบางคนบอกว่าติดรสมากเลยค่ะ คือจริง
อา
ๆ แล้วเนี่ยมันความที่เงาะชอบความสะดวก
ๆค่ะ
เพราะว่าเงาะมองว่าผู้หญิงหลายคนไม่ค่อยมีวินัย
จริงค่ะ
ครับ
หนึ่งในนั้นคือเงาะด้วยแหละ
อื
<laughs>
คือเราเอาของดีมาแต่เรามักจะ
ม
อืม
ลืม เอ๊ะต้องก่อนนอน เอ๊ะต้องเท่านี้เท่านี้ก่อนอาหาร
อืม
ครับ
สุดท้ายพอลืม 2-3 ครั้งเราจะถอดใจ
อืม
ค่ะ
ครับ
แต่อันเนี้ยลืมเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะว่าพอเทเข้าใต้ลิ้นมันก็ง่ายต่อการดูดซึม
อ
วันละ
ค่ะ
ืม
ซอง
วันละ1ซองเท่านั้นเองค่ะ
ก่อนหลังอาหารไม่จำเป็น
อืม
ไม่จำเป็นเลยค่ะแล้ว
อ
อืม
ื ม
ที่สำคัญคือตัวเนี้ย1ซองเนี่ยเท่ากับเม็ดเนี่ย6เม็ดเลยนะคะ
ครับครับ
ค่ะ อืม
มันทุกตัวของเราพรีเมียมหมดเลยนะคะ
อืม ครับอ่ะย้ำอีกทีครับโปรโมชั่นครับ
ค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นนะคะ ก็คือวันนี้นะคะ ถ้าเกิดซื้อถ้า 1 กล่อง
อืม
นะคะ เคยอยู่ที่ 1,850 วันนี้เหลือ 1,390 นะคะ แต่ถ้าซื้อ 3 กล่องจะเหลือตกกล่องละ 1,350 แถม 1 ที่นั่งฟรีเข้าร่วมสัมมนาพัฒนาบุคลิกภาพนะคะ
อืม
อืม
เปลี่ยนหมดลุคภาพนะคะ โดยมีคุณง้อสอนแล้วก็รวมถึงอดีต
อืม
fashion editor ของ Marie Claire นะคะ เขาก็จะมาสอนเรื่องการแต่งตัว
ค่ะ
อืม
บุคลิกภาพให้กับผู้หญิงปกติ
อืม
15,000 บาทนะคะวันนี้คุณได้รับฟรีไปเลยเพียงแค่ซื้ออินน่า3
ครับ
กล่อง
ว้า
ค่ะ
เท่านั้นเอง
วน่าสนใจครับเบอร์โทรฮะย้ำอีกทีครับ
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0990492651 ค่ะ หรือว่า add ไลน์มาที่ @innathailand ค่ะ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณครูเงาะมากๆนะฮะ
โทรได้เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
มากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะสวัสดีค่ะ
แล้ววันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับขอให้โชคดีร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกคนเลยนะครับลาไปก่อนสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
คัมภีร์วิถีรวย
รวยๆ
เชิญพี่น้องชาวไทยจะพาไปดูลู่ทางร่ำ